เมื่อเจมส์ต้องสวมบทเป็นเจ้านายร้อนรักบรรจงเสิร์ฟจูบให้กาดแบบสุดฟินในซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรัก ซึ่งออกอากาศให้ได้ชมเป็น อี พี ที่สองแล้ว ก็ต้องตะโกนคำว่าฟินให้สุดเสียง เพราะซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรักทางช่อง แปด ในเครือ อาร์ เอส Group อี พี สอง สัปดาห์นี้ หนุ่มเจมส์ เพรสคอตหรือคุณเอริสขอสั่งสอนเลขาหนุ่มฮอตเนิร์ดอย่างกาดพลอยสุภาหรือปัถย์ด้วยการจัดจูบแบบดุดันไม่เกรงใจใคร แต่จูบนี้จะมีที่มาที่ไปเป็นสาเหตุอะไรกันแน่ ต้องติดตาม ซึ่งเป็นฉากที่ปัถย์รับบทโดยกาดมาที่บ้านของเอริสรับบทโดยเจมส์เพื่อส่งมอบงานตามที่ได้รับคำสั่ง ในขณะที่ปัถย์กำลังจะกลับบ้าน เอริสก็ได้ยื้อเอาไว้ แต่ด้วยสีหน้าท่าทางของปัถย์ที่ดูเหมือนอยากจะไปจากที่นี่เต็มทน ทำให้เอริสหมดความอดทน จากทุนเดิมที่ก็ไม่พอใจเลขาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ที่ดันไปสนิทกับลูกน้องคนที่เขาไม่ชอบ ทำให้เอริสมอบจูบที่รุนแรงให้กับปัถย์เพื่อระบายความโกรธ เบื้องหลังฉากนี้นอกจากเจมส์และกาดที่ต้องมีซีนปะทะคารมกันแบบเดือดพล่านแล้ว สิ่งที่จัดหนักและเดือดไม่แพ้กันก็คือฉาก เอ็น ซี ที่บอกเลยว่าพอถึงเวลาออนเซ็ตทั้งคู่ก็แอบตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย เพราะเป็นฉากที่ต้องใช้ inner ทางการแสดงสูง และต้องมาซักซ้อมคิวต่อบทกันให้อินจัด ทั้งเจมส์และกาดก็พ่นอารมณ์ใส่กันก่อนที่จะจบคิวของบทรัก ซึ่งช่วงแรกทั้งเจมส์และกาดก็เขินกันตัวม้วน แต่พอนับ action ทั้งคู่ก็สวมบทของเอริสและปัถย์กันแบบเข้าถึงอย่างแท้จริง งานนี้เราขอไม่บรรยายเยอะ อยากให้แฟนๆได้รอชมว่าจะฟินแค่ไหน เพราะดูจากแค่ภาพเรียกน้ำย่อยยังสัมผัสได้ถึงเคมีขนาดนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาด ติดตามว่าใครจะเป็นตัวประเด็นเข้ามาทำให้เอริสและปัถย์ต้องทะเลาะกัน และเมื่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่เกินเลยไปอีกขั้น หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมได้ในซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรัก ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง วี ไอ ยู International Fandom หรือรับชมผ่านทาง กากาโอลาลา